ห้างมหาเสน่ห์พี่น้องผม อืม เสน่ห์บ่เสน่ห์คนก็ไปตอมร้านเหล้ามือแล้วเป็นสิบเป็นเศร้าอ่ะ เพราะว่าเราขายลาบเนาะพี่น้องเนาะถือใจชาวประชา
ปาดใส่มันเห็นนั่นนะใส่หน่อยใส่ใหญ่นะ
เออ ใส่ไปต้มไปขัวเคียงต้มโอ้เด็ดมื้อนี้เด็ดเด็ดเด็ดย่อมย่อมเจเชียว อืม ข่อยปะ แม่น ข่อยกับตาแดงมักจังซี่ล่ะนี่ คันปอดบ้าเอ็ดว่าต้มแต่ว่าบ้ามีขัว ขัวสู่แชวดีแล้วก็แซ่บ โอ้ยผู้โทรมาสั่งกะแซวสะเคียงศีลบ้าวเอ็ดพี่น้อง กล้าบอกเลยเนาะครับเนาะ เด็ดที่สุดในย่านนี้แล้ว คันเคียงศีลแล้วบ่เด็ดมันก็บ่มีหม้องเด็ดกว่านี้แล้วพี่น้องก็ไปหาเบิ่งโคโยตี้อยู่ในผับในบาร์เนาะครับเนาะ อืม ก้อย วิ่งใส่บ่คุณพ่อ โอ้เอาซ้ำนี่ก็เพียงพอกับความต้องการของไอ้ไทบ้านบ่ล่ะอาจสิพอบ่พอบ่ฮู้อยู่นี่ก็ประมาณ
เกี่ยวเขาค่าตัดไม้
โอ้แม่นครับคนเขาก็สิมาหาหยังกินเด้คุณแม่บ้านนี้ คนเขาสิมาหาหยังกิน หมกปลา โอ้หมกหน่อไม้สดเฮา ใส่ศพไว้ ศพไอ้ห่อเท่าใด
สิบบาทจ้า
เอาใส่ไว้ อ๋อ ใส่ศพไว้โอ้อันนี้ผักขี้ริ้วแม่นบ่ อ๋อเป็นผักขี้ริ้วอ่ะไปก่อน เฮาสิมาตอนที่พ่อค้าแม่ขายเพิ่นกำลัง เฮาสิมาตอนพ่อค้าแม่ขายเพิ่นกำลังตั้งร้าน มาโพดตัวใดบาดนี่นี่บ่ บู๊ย ก็อยากกินหมาเป็นเด้ แม่นเจ้ล้าน ข่อยคาเจ้าครัวให้ข่อยแน่นะ ดื้อหลายอยู่แถวนั้น ลาบหยังเจ้สม
ลาบหมูลาบไก่ยำค่ะ
ลาบหมูลาบไก่พุ่นน่ะใหม่ๆ บู
เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกเออเอ
โอ้
อ
โอ้ยยามหนาวๆแนวนี้บักสองสาวอันของแม่เหมือนบ่นี่
จ้า
ของแม่เหมือมัดเท่าใดล่ะ โอ้เป็นต้นเด้นี่
มาละสิบเออกระต้นละ
อ๋อ
ต้นละสิบเหมือนเดิม
เท่าใด สิบ ต้นละสิบบาท แล้วผัก คุณอะออร์แกนิกอะ น่าสนใจ ของมหาก็คือเขาเหมือนเดิมนะครับเนาะใส่กรอกหมูย่างพี่น้องผมไม่ละสิบบาทถือเงินมาสิบบาทอิ่ม ส่วนของแม่ใบมีหยังเจ้าสิมาขายแต่บักมี่ต้มนี่บ่ โอ้ฮอกะมา โอ้ยจักละบ้านต้มบักมี่มาขายซื่อๆ
เฮ็ดถูกก็มี
โอ้ซุปก็มีต้มก็มี
นี่เด้นี่เด้แนวขาย เอาออกเบิ่ง
เอาออกมาค่อยเอาออกมาเฮาต้องถึงพริกถึงขิงถึงหม้อถึงแหก
เอามันออกได้บ่ล่ะจู
เอา อย่างเอาบักพร้าว
พุ่น เอาพี่เที่ยงประกอบมัน
อืม โอ้เชียงประกอบนี่แหละเขาหัวงอเขาเอิ้น คุมื้อเพิ่นไปนำรถเกี่ยวเพิ่นเอารถเกี่ยวมามาดีพร้อมจำไว้เด้อไปขนเข้าไฟก็สิม่อมเจ้าเมาๆแล้วก็สิถ่ายคลิปเจ้า ครับพอเถียนกับเมนุษย์ก็มาเหมือนเดิมคือเก่านะครับเนาะหมูอนามัยพี่น้องผมหมูอนามัยหมูสู้รสพี่น้องหมูสีแซ่บที่สุดในย่านนี้กับหมูพอเถียนนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ะผักนางอ่างหญ้ามาทางพี่บุ้ยทอดใหม่ๆเลยไม่ใช่วิวกินพร้อมทอดพร้อมกินพร้อมทอดพร้อมดากล้วนๆเอาดากขึ้นมาโชว์เนี่ย เอฟ ซี เขาอยากเบิ่งดากดากล้วนๆพี่น้อง
สามสิบ
อืมข้าวจี้บรรลือโลกข้าวจี้โบราณเนาะของปลาร้าเฮาอืมโอ้โอ้โอ้
อุ้ยหอน
อืมอืมดำป้าบาทก็มีสิบบาทก็มีบ่เยี่ยม
มีแล้ว
อืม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 
อันนี้
นั่นมันบกแล้วไหน
สาบาทครับ
บอกเองฟันเองแม่นบ่ตรงละร้อยก็บ่ให้เพิ่นอยู่ดิเอาเว้าซื่อๆเด้เรามาขายแค่ยี่สิบน่ะ
ถุงละสาวครับ
อืมบก
ดีแต่บ่ขวยความด้วย
ฮ้อนสิเว้าอยู่ดีตัวบ่กล้วยความปลาดุกของ
ว่านความหมดแล้ว
คันคันคันครัวมันบ่แซ่บมันเย็นแล้วมันบ่แซ่บ
ว่านความ
<laughs> ว่าปลาดุกของบ่าวยาอ่าตักกะแจมที่ว่าของคุณพี่เล่าอืมมันพี่ใหญ่เล่าพี่น้องพุ่นเนาะอืมอืมเชียร์โชว์เลยเราว่าเชียร์โชว์เลยอืมอืมจานละห้าสิบหน่อยเนาะเหมือนเดิมคือเก่าห้าสิบเหมือนเดิมคือเก่าอืมอืมมัน
มัน
ไอ้ความที่เงือดนี่คือเงือดว่าเราไปขุดจังไดเราคือได้มันขนาดนี้มันบ่แม่นพ้อง่ายๆเด้นี่
เพิ่นมันมีเขี้ยนตัวว่า
อืม เนี่ย
มันมีเขี้ยได้โลด
โอ้
คันบ่มีเขี้ยบ่ได้
ก็ค้นหาบ่เป็นก็บ่เป็นเลยเราบ่สามารถขุดเนี่ยถึงปลายมันได้เนี่ย
แม่น
เนี่ยคันบ่เก่งอีหลีมาสิเฮ็ดจังซี่ได้
นั่นตัว คนบ่เป็น
ครับ
ก้มลงมาขวดก้อนก้นหน้าหัวของเราก็อยู่พุดมันเหือบแล้วโอ้
แม่น
พุดสังลงต่ำ
ห้วย โอ้ my god เหลือเสียว
เย็ดเย็ดถึงตับกล้วยดิน่ะ
อืมเจ้าเฮ็ดได้จังได๋อืม
โอ้ยเมื่อวานยังได้เสียกอง
มันเกิดเสยบ่ได้เลย
มันเฒ่าแล้วมันเฒ่าแล้วเลยไปพ่อพ่อ
ไอ้มีฮอดเห็ดปวกบ่
แม่น
เฮ้ย
เฮ็ดปวกรั่วเฮ็ดรั่วหมอง
อื ผู้ใดว่าเฮ็ดบ่เกิดหน้าหนาวแล้วห้อมสิสิ้นปีห้อมสิปีใหม่เฮ็ดยังเกิดเตยอยู่ มันแม่นบ่แนวนี้พี่น้อง เพราะอะไรนั่น
สามสิบบาท
เบิดนี่บ่สามสิบเอาใส่ถุงไว้
ขายหา
ของที่มัน บ่แม่นว่าอยู่ซื่ออยากอุดหนุนเด้มันเป็นของหากินยากอันใดที่มันหายากบ่มีก็จะเอาไว้ กินได้เบิดกูเฮ็ดแม่นบ่นี่นะ
แม่นเห็ดไข่ เห็ดไข่มันอยากเฒ่าเด้ออ้าย
โอ้เท่ากับทนุถนอมเอาแล้ว กินได้เบิดกูเฮ็ดอันนี้ก็กินได้อยู่บ่เย็น
เห็ดน้ำหมากอย่างนี้บ่ได้เจ้าก็เอาทิ่มล่ะเออ
อืมบ่เอาดอกนี่
บ่เอาเนาะเอา
อืมบ่กล้าเอาอะ
ทิ่ม
อันใดที่เจ้าบ่มั่นใจเจ้าก็ทิ่มโลดเด้อ
อ่ากับเห็ด
เอา แต่แต่ว่ามันว่าถ้ากินได้คู่ดอกบ่เป็นหยัง
แม่นได้
เออจับเบาๆพี่น้อง
เห็ดเฒ่า
อืมบาม ไว้ผมไว้เด้อเดี๋ยวผมง่วงมากเด้อ อืม ครับดำ
เต็มเจ้าว่าเต็มเดินอยู่ โอ้ เจ้าก็ซื้อแบบมันนี่ ก็ซื้อตัวใหญ่มาติดที่ล่ะ
ได้หยังครับสิ้น
บ้านได้ยังไงเดี๋ยวหมู
บ่ทันได้หยังแต่ว่าเราได้หมูมาแล้วเด้อ <laughs> พูดนะโอ้ยเป็นตาแซ่บ
จ้าจวดจวดเลยจ้าจวดจวดเลยจ้า
ครับทอดใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะทอดใหม่ๆจักคุณแม่ละอองดาวของเฮาคุณพี่ละอองดาวโอ้ย
วานิดาคุณพี่
คุณ
คุณพี่ดาอย่างเดียว
คุณพี่วานิดา
อืม
บ้าพี่
ให้ละอองดาวตลอด
เอ้จำชื่อคนบ่ได้ สิ้นงัวถูกถูกคุณแม่ละอองดาวคุณ เรามีสองช่องนะแม่ สิ้นสดกว่านี้ก็ไปหาอยู่ น้ำอ่าทงน้ำตาเอามีดไปขาวเด้อ บ้าเอ็ดบอกเลยกันอยากได้สดกว่านี้ อืม ข้าวจีแซ่บๆนะ มันก็ปรุงพอดีครับ หึ แม่น หมากับมึนมึนเดี๋ยวไปเหี่ยวใส่กวางผักคนยังไง โอ้ยมันก็ปวดไป เกิดสมมุติเอามาใส่ให้ลาบก็สิบ่แซ่ดีเป็นหยังบ่
ไอ้ยาเป็นนั่นล่ะบีพ่อบอกไงหนึ่ง
เห็นบี เห็นบีเห็นบีป่ะ
บ่เกี่ยวเข้าบ่คุณพ่อ
บีป่ะ
บู๊ย
บังตับซะก่อนเนี่ย
ป้า
ตับหลายผ่าขี้ริ้วหลายสวยงามเลยเครื่องใน
วีพวกพวก
ญาติอดบ่ได้ดอก
อดบ่ได้นั่น
เครื่องในแปดโลนะคะวันนี้
คุณพ่อ ลูกค้าประจำเอาไปเอาไปเบิดบกเลยพ่อ
มันก็ยกตลอด
โอ้แล้วไปแล้วไปใส่
เออนี่ยกตลอดเลย
อืม กลมดีเนาะครับเนาะ
เอาขึ้นคือเก่าน่ะ
เออตอนนั้นพอละ
อืม เอามาเพื่อคุณพ่อเพี้ยนโดยเฉพาะได้บีอยู่เนี่ย
ง่ายเพื่อพอ
ผู้อื่นผู้อื่นมาถามเป็นสิบเราบ่ขายอ่ะเอาไว้แต่พ่อเพี้ยน ต้องมาซีนก่อนแล้วงามงามเด้
แม่น ใส่ใส่น้ำมันวะ แถมให้ก็ได้ตัว ค่ะประจำ
ลูกค้าประจำมีการเตรียมอีกต่างหาก เฮ็ดจังได๋ข่อยจังสิได้เป็นลูกค้าประจำเราต้องซื้อเด้อพี่น้องเด้อซื้อทุกนัดทุกนัดเพิ่นจำหน้าได้ก็เป็นลูกค้าประจำแล้ว อืม สวัสดีจานจานละห้าสิบเนาะครับเนาะ
เก้าบาทจ้ะ
ว้าว อ่ะเศร้าบาทได้ลาบเกินว่า
แม่น
ลาบเกินข้านน่ะ
สามจานห้าสิบ
สามจานห้าสิบ ข่อยก้อมพิจารณาอยู่ข่อยจะไปเฮ็ดอีหยังกินเดียวข่อยได้เฮ็ด ข่อยได้เฮ็ดข่อยได้หมกหน่อไม้ ตลาดอยู่ที่โอ้ลืมเพิ่นว่าตลาดอยู่ที่บ้านสร้างตำบลไผ่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรพี่น้องผมทุกเช้าวันอังคารเด้อมันก็สิมีตลาดที่โอเคมีของมากหน้าหลายตาแม่กระทั่งเฮ็ดมื้อนี้วันที่อ่า มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะหรือสิบแปดเหรอ มื้อนี้วันที่สิบแปด สิบแปดพฤศจิกายนยังมีเฮ็ดอยู่นั่นบ้ามีกับฟ้าวเอาซั่นตัวละ มันเป็นตาเงือตางออีหลีดิคน เกิดได้จังได ยังเพื่อน หมู ง่ายง่ายที่สุดก็ลาบหมูนี่ล่ะ อืมเอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยว พ่อค้าแม่ขายนี่นี่นี่แบกกระดินแนวนี้ เป็นหยังเพิ่นจังบ่กล้าเอากระต่ายเก้งกวางอ่าสัตว์ที่มันเป็นสัตว์ติดพรบคุ้มครองในประเทศไทยเพิ่นเอามาขายบ่ได้จริงๆเพิ่นมีเด้ นกหน้าหน้าชนิดงูชนิดต่างๆนี่เพิ่นมีแต่เพิ่นเอามาบ่ได้เข้าใจบ่พี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิตรวจจับได้คันอยากเบิ่งจังซั่นต้องไปอยู่ที่ประเทศลาวนี่เบิ่งเขาบ่ผิด โตนิ่มเม่นเม่นนี่ เขาเจ้าหาเขาเจ้าขายซื้อขายกันได้ปกติแต่ว่าประเทศไทยมันติดอ่าพรบสัตว์ป่าคุ้มครองเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเข้าใจกันตามนี่สิบ้ามีไปท่ายจังซั่นคันเกิดเจ้าหน้าที่เขานำมาคือจังมาจอกอยู่ที่บรรษาดบ้ามีไปท่ายเห็นบ่เจ้าหน้าที่เพิ่นลง ฮะ ปลาดุกโลละห้าสิบบาทถูกๆง่ายๆเอาแปดสิบบ้ามีขาดไปสามสิบขอโทษหลายๆครับ
แปดสิบค่ะ
มามาอยู่ที่บ้านสร้างๆตำบลไผ่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับจวด